สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องยูทูบเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ วันนี้เราจะเอารถขุดไปทำงานครับผม โอ้โห ฝนตกครับ เฮ้ย เทรลเลอร์ใครจอดที่รีสอร์ทเจ๊แคท เอ๊ะ คุ้นๆ เดี๋ยวมาดูหน่อย เอ้า เหมือนเทรลเลอร์เสี่ยตินเลย ใช่หรือเปล่า เอ้า ซูเปอร์เกรดนี่ เจ้าสมพงษ์มาด้วย เฮ้ย แล้วเจ้าของไปไหนนะนี่ มาจอดอยู่ที่รีสอร์ทเจ๊แคทนะครับ สงสัยมาฝากรถไว้นะครับผม เห็นว่าจะมาลงงานแถวกระสังครับ ทีมงานเราวันนี้ก็ว่าจะไปดูหน้างานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าซูเปอร์เกรดเสี่ยตินมาอยู่นี่ เอ้า สวัสดีครับ สวัสดีทีมงานโทร 1 ด้วยครับ เออ จอดนั่นแหละ จอดนั่นแหละ เสี่ยตินน่าจะมาออกงานอยู่แถวอำเภอกระสังนะครับ แถวๆ บ้านผมนี่แหละ เสี่ยตินสงสัยจะไป เห็นว่าพาลูกน้องไปอะไร ไปฉีดยาหรือเปล่า ไปฉีดวัคซีนนะครับ เลยเอามาฝาก เห็นว่าเจ๊ว่างั้นนะ มากับเทรลเลอร์สุดสวย แล้วก็รถขุดโคเบโก้ SK045 หรือที่เขาเรียกกันว่าเจ้าสมพงษ์ครับผมคันนี้ ไม่แน่ใจว่าโรงงานอยู่จุดตรงไหนนะครับ สงสัยจะฝนตกแล้ว สงสัยจะลงงานยังไม่ได้หรือเปล่านะ เสี่ยตินเรา เลยเอามาฝากไว้กับเจ๊แคทนะครับ สงสัยมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับผม เอามาฝากไว้ ก็ดูแลให้ได้ครับ ดูแลให้ได้ พี่น้องร่วมวงการด้วยกันนะครับ ถ้ามาทำงานแถวๆ บ้านเราก็ ฝากรถฝากเรือก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผม เอ้า ชินจัง
ครับ
ฮะ ไปไหนอะ
ฮะ
ไปไหน
มาบ้านเจ๊ครับ
โอ้ย ชินจัง ขับรถดำมาเลยเว้ย เดี๋ยววันนี้มีงานถมบ่อครับ ถมบ่อ ถมบ่อเอาเจ้า XCMG นี่แหละครับ ไม่รู้ว่าออกงานได้หรือเปล่า ดูสภาพครับ ฝน จัง มา มาขึ้นกระบะมา เดี๋ยวจะไปดูหน้างานก่อน เดี๋ยวไปดูหน้างานว่ามันทำงานได้หรือเปล่า
สวยจริง
ฮะ
สวยจริง
เทรลเลอร์เหรอ เทรลเลอร์เสี่ยตินนั่นนี่ มาฝากไว้ แมคโครใหม่ก็จอดครับพี่น้อง <laughs> โอ้โห ขุดได้ไหมนี่ โอ้ รถใหม่แล้ว รถใหม่ฉัน เปื้อนยางซะแล้วดิน ไหนอะ
โอ้ย
อ้าว สวัสดีเจ๊
สวัสดีจ้า
โอ้ นี่เทรลเลอร์ใครเนี่ย
เทรลเลอร์เสี่ยติน ซุปเปอร์เกตไง
อ๋อ แกไปไหนอ่ะ
แกมาฝากไว้ วันนี้แกฉีดวัคซีน
ฮะ
แกไปบ้าน
ฉีดทั้งหมดเลยเหรอ
แกฉีดตัวแกเองหรือเปล่าไม่รู้นะ แกมาฝากไว้ พรุ่งนี้แกไปโรงงานที่ไอ้นู่นเมืองไผ่
เมืองไผ่ อ๋อ เลยมาฝากไว้ แล้วก็โรงงานเมืองไผ่เนาะ
โรงงานเมืองไผ่
ไป เดี๋ยวไปดูที่นู่นก่อนไหม ไปดู เดี๋ยวไป
ดูหน้างานใช่ไหม
ไป
ไปรถยนต์เหรอ
ไปคันนี้แหละ
ต้องถอยไปนะ ไปตรงนี้ได้ไหม มันเละดิ กลัวมันจะเหยียบ
ถอยไปก็ได้ ถอยไปนู่น
ไป เดี๋ยว
ไป
ไปถ่าย ไปทางนู้นดีกว่า ไปดูข้างหน้าดีกว่า
ไปแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้างานครับผม เดี๋ยวพาชินจังไป จะได้เอาแมคโครนี่ไปเคลียร์พื้นที่นะครับ
ก็เลยต้องเดินไปนะนี่ เดินไปเรื่อยๆ
ฮะ
ไม่ต้องขึ้นเทรลเลอร์หรอก เดินไปตรงนี้ เดินไปเรื่อยๆ
แล้วจะไปดูก่อนใช่ไหม
ไปดูหน้างานก่อนค่อยๆ
ไป
มาเอาแมคโคร
ไป เดี๋ยวผมไปรับทางโน้น เอา วันนี้ก็ทักทายกับเจ้ารีโวร็อกโคครับ นี่ น้องใหม่ป้ายแดงครับผม 2029 งวดนี้อย่าลืมเด้อ โอ้โห ดูสภาพดินนะครับ ไม่เป็นไร รถเอามาใช้งานนะครับ ไม่ได้เอามาบูชา ใช่ไหมจัง
แจ๋วครับ
แจ๋ว แจ๋ว รถใช้งานครับผม ไม่ต้องกลัว เปื้อนล้างได้ ไม่ยาก เดี๋ยวไปดูหน้างาน เดี๋ยวไปรับเจ๊ก่อนครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลังด้วย สบาย เดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานก่อนครับ โคมันแรงจริงๆ เลย ไอ้เจ๊ มาเจ๊ มาเจ๊
จ้า สวัสดีค่ะ ขอนั่งรถใหม่หน่อยสิ เป็นอะไรอ่ะ
ฮะ เป็นบุญบ่
เป็นบุญบารมี
เออ
เผื่อจะได้
นี่นะ
เผื่อจะได้รถป้ายแดงกับเขาบ้าง
แล้วหน้างานเป็นไงครับ
หน้างานเหรอ
ครับ
น่าจะพอทำได้อยู่ ไม่เละหรอกมั้ง
นี่นะ
ใช่ ไม่น่าจะเละหรอก เพราะว่ามันติดคอนกรีตไง
เหรอ
แล้วก็วิ่งคอนกรีตมาประมาณ 500 เมตร
เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวนะ
แสดงว่าเมื่อคืนฝนตกหนักใช่ไหม
เมื่อคืนรินรินนะไม่หนักไม่หนักถ้าหนักดินมันจะแข็งนะ
เหรอ
แต่มันรินรินแล้วมันเละ
อ๋อ ไปไกลไหมเนี่ย
ไกลไม่ไกล เนี่ยหลังบ้านไป
วิ่งวิ่งวิ่งดิน กี่โลนี่
วิ่งครึ่งโลถึงไหมไม่ถึงครึ่งโลหรอมั้งแต่ว่ามันติดคอนกรีตมันไม่น่าจะมีปัญหา
โอ้ยดิน
โอ้นิ่มจริงๆเนาะรถใหม่
ดินดิน
สมพอว่ารถใหม่ มีบุญวาสนาได้นั่งรถ ป้ายแดง
ไม่ใส่เข็มขัด เดี๋ยว โอ้นี่ เส้นทางไปประมาณกิโลนะ
ไปประมาณ2 กิโลไปหน้างานอ่ะ2 กิโล
เหรอ
แต่ว่า
ไปทางไหน
ไปทางนี้แหละทางดีหน่อย
เราก็วิ่งทางนี้ใช่ไหม
ขึ้นทางนี้แหละ
ทานข้าวยังนี่เจ๊
ทานแล้วจ้า
อ๋อ
ทานแล้ว8 โมงจะ9 โมงแล้วเนี่ย
โอ้ เป็นไงบ้างรถใหม่ผมนั่งสบายไหม
นั่งสบายดิ
นิ่มเนาะกระบะนิ่มมาก
นิ่ม
ใช้คนเดียวแคบก็เรือๆแล้วเนาะ
โอ้ยเยอะแยะ ต้องอะไรมากมายสี่ประตูเปลืองเปล่าๆภาษีก็แพงอีก
เหรอเอ้ามันต่างกันยังไงอะภาษีอะ
ต่างกันโอ้ยเท่าครึ่งเท่าตัวแหละ
ฮะ
เท่าตัวเลยภาษี
เหรอเอ้าค่าแคบเท่าไหร่
ภาษีสี่ประตู แค่ก็2,000 กว่าบาทถ้า
แล้วภาษีถ้า 10 ตัว
ภาษีอ่ะ ตัวก็4,000 กว่าเลย
อ๋อ
เท่าตัวเลย
เดี๋ยวไปดูหน้างานก่อนครับว่าพอทำงานได้ไหม
เสียแต่ภาษีปีหนึ่งก็เยอะแยะ
ครับ
รถหลายคัน เนี่ยวิ่งเส้น
อ๋อ ตรงไหนตรงนี้นะ
นี่แหละเลี้ยวไป คอนกรีตอยู่ไปไหนซอยก็คอนกรีต
โอ้โห ใกล้ถึงแล้วเนาะ
ไปแล้ว ได้อยู่ต้อง500 เมตรไม่ได้จับเมื่อกี้
โอ้เข้างามแล้ว
มีน้ำก็เริ่มดีแล้ว หอมปุ๋ยขึ้น ได้อยู่เนาะ
ถนนได้อยู่
เบาๆเด้อ
วิ่งถนนน่ะกลัวถนนพังมัน
ไม่ได้ไม่ได้ทางนู้นมันเละ
อ๋อ
ไม่ได้นะระวังวัวมันกระโดด
วัว ไหนหน้างานเจ๊
หน้างานฝั่งนู้นแต่นี่ที่ตักดิน ดินกองนี้แหละ
อ๋อ เดี๋ยวลงไปดูหน่อย
ได้มั้ง500กว่าเที่ยว
นี่นะกองนี่นะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวมาดู
ประตูอยู่ดีดี ก็ได้อะ
ฮะ
แค่นี้ได้อะออกได้อะ
รถเหรอ
แค่นี้
ดำเหรอ
ดำอะแค่นี้ เลี้ยวออกได้ไหม จะได้ไม่ต้องรื้อตรงนั้นไง
ออกได้อยู่
เนี่ยกลัวสายไฟไม่เป็นไรหรอกนะ
ออกได้อยู่แต่แมคโครจะเข้าได้ไหมเนี่ย
แมคโครเราก็
เข้าได้อยู่มั้ง
ต้องค่อยๆไงมันต้องมีสายไฟ เราจะต้องบอกแกก่อน
ดิน
ไปบอกเจ้าของแกก่อน
ตรงนี้แหละครับ
รื้อแค่ตรงนี้มันจะได้ไม่ต้องเยอะอะรื้อแค่หลังเนี้ย แล้วก็รื้อ
เอาแค่ตัวเดียวออกมาเนาะมันจะได้กว้างหน่อย
นั่นแหละ ใช่ ของเราได้
ได้อยู่มั้ง หน้านี้แล้วก็ มันหนีฝนไม่ได้แล้วครับ โอ้โห ดินเหนียวด้วยพี่น้อง ดินเหนียวนี่ ถ้าเปียกฝนมากเนี่ยก็ ติดกระบะนะครับติดกระบะ
นี่ดินน่าจะเกิน500เที่ยวอ่ะ
เอากองนี้ใช่ไหม
ใช่กองนี้
กองนี้แล้วก็ไปเท
โอเคอยู่
จุดนั้นเดี๋ยวเราไปดูจุดนั้นด้วย แสดงว่าดินนี่ลอกไปบางส่วนแล้วเนาะ
ถ้า ลอกไปบางส่วนแต่เราลอกอ่ะลอกให้ต่ำเท่านี้นะ ลอกให้ต่ำประมาณนี้นะอันนั้นจะสูงไปแล้วก็เราก็จะลอกออกอีกชั้นหนึ่ง จะเอาไว้เนินแค่ตรงรอยตรงนั้นแหละตรงที่เขาทำโคก
อ๋อ
แล้วเราก็จะลอกตามพื้นเนี้ย ทั้งหมดเลย
เอา
เยอะอยู่เป็นพันเที่ยวมั้ง